เปิดตัวขุนพลคู่ใจของบิ๊กโจ๊กค่ะที่จะมีการมาร่วมสางคดีกำนันนกนะคะเพื่อที่จะล้างบางอิทธิพลเถื่อนค่ะนับว่าคดีนี้นะคะเป็นคดีที่ใหญ่แล้วก็อุกอาจระดับประเทศเลยค่ะคือจากความคืบหน้าคดีสุดสลดนะคะเพราะว่านายธนชัยหมั่นมากหรือว่าหน่องท่าผานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้เป็นลูกน้องคนสนิทของนายปวีณจันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนกค่ะที่ได้มีการใช้อาวุธปืนยิงไปที่พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือว่าสารวัตรแบงค์เสียชีวิตกลางงานภายในบ้านของกำนันนกนะคะต้องบอกว่าคดีนี้ค่ะกลับกลายเป็นคดีใหญ่มากนะคะที่มีเหล่าบรรดาตำรวจยศสูงๆเนี่ยเข้ามาพัวพันในคดีนี้ด้วยในการหลบหนีที่ต้องบอกว่าช่วยเหลือผู้มีอิทธิพลในนครปฐมค่ะส่งผลให้ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ลงโทษเพื่อเป็นคดีตัวอย่างของวงการสีกากีเลยนะคะก่อนที่ เรื่องราวมันก็จะต้องบอกว่าทวีความรุนแรงทวีความสะเทือนใจขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าทางด้านของพันตำรวจเอกวชิรายาไทยสงฆ์นะคะผู้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์เนี่ยก็ได้มีการใช้อาวุธปืนยิงตัวเองอีกค่ะภายในบ้านพักย่านคูคตจังหวัดปทุมธานีความคืบหน้าล่าสุดค่ะทางด้านของตำรวจเนี่ยก็มีการสนธิกำลังเข้าค้นเครือข่ายกำนันนกในจังหวัดนครปฐมรวมทั้งหมด สิบห้า จุดด้วยกันค่ะปรากฏว่าพบรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ แล้วก็กระบะอีกหนึ่งคันนะคะที่ใช้พากำนันนกและมือปืนเนี่ยหลบหนีค่ะทางด้านเลขาปปทนะคะตรวจหลักฐานส่อเข้าข่ายฮั้วประมูลงานก่อสร้างส่วนในเรื่องของรองโจ๊กเนี่ยก็มีการแจ้งผอถอยืนยันว่ากู้เซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นายกค่ะก็สั่งกำชับล้างมาเฟียให้เกลี้ยงเลยนะคะล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่า จะมีการเปิดตัวขุนพลของบิ๊กโจ๊กมือปราบคู่ใจในหลายๆคดีค่ะหลายคนคงจะทราบกันดีนะคะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นหัวหอกแล้วก็เป็นผู้นำสะสางอิทธิพลของกำนันนกค่ะล่าสุดมีการปรากฏข้อมูลนะคะว่าขุนพลของบิ๊กโจ๊กที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจที่สุดให้มาสางคดีของกำนันนกตั้งแต่โอนเข้าส่วนกลางท่านก็ลงพื้นที่ปราบปรามซึ่งเป็นมือปราบคู่ใจของบิ๊กโจ๊กมาหลายคดีแล้วนั่นก็คือพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิศมัยค่ะหรือว่าผู้กำกับเปียกนะคะจริงๆเนี่ยท่านเป็นผู้กำกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยก็เคยอยู่ตม.มาก่อนแล้วพอจะดึงคนเข้ามาเนี่ยต้องใช้เรียกได้ว่า ใช้คนที่ตัวเองไว้ใจนะคะคือต้องใจซื่อมือสะอาดแล้วก็ปราบปรามกวาดล้างมาเฟียได้ผู้กำกับเปียกค่ะเป็นหนึ่งในหัวหน้าที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยส่งมาลงพื้นที่คดีกำนันนกนะคะคดีระดับประเทศเลยก่อนที่ทางด้านของพันตำรวจเอกเขมรินทร์เนี่ยได้มีการขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องแล้วก็สื่อมวลชนหรือพี่น้องเพื่อนๆข้าราชการตำรวจด้วยนะคะว่าอย่าไปตัดสินอะไรตามความรู้สึกนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคดีนี้ค่ะคงจะต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ